สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยหรือปานคนอ้วนอีกเช่นเคยนะครับเนาะ เช้าเช้านี้ก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆไหนนี่ กำลังออกดอกผลิดอก เห็นไหมนี่นี่นี่ โบราณเพิ่นว่า ไม้มงคลที่กำลังผลิดอก หรือจะมีสมาชิกใหม่นี่ถือว่าเป็น กำลังจะมีโชคมีลาภอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ <laughs> เพชรน้ำหนึ่ง จัดเป็นต้นไม้มงคลที่มีใบสวยงาม ใบของเขาเนี่ย เห็นไหม สวย และก็เป็นตระกูลของอโกนิมา เหมาะสำหรับอย่างยิ่ง ร้านค้าร้านขายปลูกไว้หน้าบงหน้าบ้านนะ มีลูกค้าหลายเข่าเฮือนเข่าซานอืม เห็นไหม เป็นสัญลักษณ์ปูนไปซื้อของร้านที่มีต้นเพชรน้ำหนึ่งอยู่หน้าร้านน่ะเห็นไหมเออ เป็นสัญลักษณ์สวยๆงามๆเป็นไม้มงคลเข้าไปโลดร้านนั้นล่ะ เออ <laughs> สินค้าดีราคาถูกเพิ่นว่า ร้านค้าใดที่ปลูกต้นไม้มงคลไว้หน้าบ้านโดยเฉพาะเพชรน้ำหนึ่ง ก็จะทำให้มีโชคมีลาภนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโดยเฉพาะ ต้นไม้มงคลที่กำลังออกดอกเห็นบ่นี่ สวยงามครับ ท่านผู้ชม